สวัสดีครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าดูแล้วหิวครับ พอดีผมผ่านมาที่ร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ก็ มาซื้อเมนูโปรดผมรับประทาน ภาษาใต้เนี่ยเขาเรียกแกงพุงปลานะครับ และที่ผมกำลังตักอยู่เนี่ยคือข้าวกับไข่เจียว ไข่เจียวนี่สีอ่อนนะครับ แล้วก็จืด แต่พอมาเจอกับน้ำ แกงพุงปลาเนี่ยเข้มข้นครับ กล่องนี้ราคาไม่แพงครับ กล่องนี้ราคาไม่แพง กล่องละ 49 บาทครับ ถ้าดูขนาดก็น่าจะโอเคอยู่ เพื่อนๆคนไหนผ่านมาเจอคลิปในช่องนี้นะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าดูแล้วหิวครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยถ้า จะไม่เห็นหน้า โอ้ อร่อยครับ อร่อยมาก พอดีหิวข้าวด้วยครับ ออกมา ธุระข้างนอกก็เลย แวะมากินสักหน่อยนึง เป็นคนชอบทานทั้งไข่เจียวแล้วก็แกงพุงปลาเลยครับ อร่อยมากเลยครับ ไข่เจียวรสชาติจะจืดไปนะครับไม่เค็ม ก็บางคนทอดเค็มแต่ว่า เขาก็พยายามทำรสชาติให้มันจืดลงนะครับ เพื่อจะได้กินกับแกงพุงปลาได้ด้วย โอเคครับ เพื่อนๆคนไหนที่เพิ่งจะเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับแล้วก็ รู้สึกว่าอยากจะช่วยเหลือเจ้าของช่องก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เป็นคนจัดจ้านเลยครับ ใช่ครับ ข้าวก็หมดพอดีครับ แหมเหลือน้ำแกงโอ้โหสดปิดท้ายนี่อร่อยเลย โอเคนะครับ ถือว่าเยอะอยู่นะ แล้วก็อร่อยถูกปากผมด้วยรสชาติเนี่ยผมชอบเลย ถ้าคราวหน้าคราวหลังใครพาผมเดินทางไกลเนี่ย แล้วจะแวะเข้าเซเว่นซื้อเมนู ข้าวกล่องให้ มีนักเรียนเดินผ่านครับ ถ้าใครจะซื้อเมนูข้าวกล่องให้เนี่ยผมขอแนะนำอันนี้เลยอร่อยครับถูกใจด้วย โอเคนะครับ ผมอิ่มแล้ว เดี๋ยวจะไป ออกไปทำธุระต่ออยู่หาดใหญ่ครับผม อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ช่องนี้ชื่อช่องว่า ดูแล้วหิวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วย